สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสุภูสุคนมาพอกับผมก็คนเดิมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่ง มื้อนี้พาพี่น้องพ้องปายมาอ่าเที่ยวนะครับเนาะมาเยี่ยมชมนะครับเนาะอ่าพิพิธภัณฑ์นะครับเนาะอ่า กุฏิทองรัชกาลที่หนึ่งนะครับเนาะเป็นจังไดตามมานะครับพี่น้องตามมาครับพี่น้องตามมา อ่านี่นะครับพี่น้องเนาะพ่อมาแล้วนะครับเนาะนี่ทางขึ้นนะครับทางขึ้นมันก็จะมีเป็นนะครับของอันเรือนไทยกุฏิทองของรัชกาลที่หนึ่งนะครับขึ้นมากะถอดเกิบนะครับเนาะพี่น้องถอดเกิบ อ่ากรุณาถอดรองเท้าด้านนี่นะครับอ่า ถอดรองเท้าด้านบนนะครับเนาะขึ้นมานะครับมีป้ายเนาะ อันนี้จะเป็น พิพิธภัณฑ์กุฏิทองนะครับรัชกาลที่หนึ่งนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับครบรอบแปดสิบพรรษานะครับนะ พี่น้องเนาะอันนี้อ่ะผมพาเบิ่งทางในนะพี่น้องเป็นยังไงมาเบิ่งกันโอ้บรรยากาศทางใน ลมลื่นครับ จุดแรกครับเขาก็จะพ่อวิหารหลวงพ่อสัมผัสทิพย์นะครับเนาะอืม มาถึงกับมีหม่องจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอ่าไหว้พระนะครับเนาะพี่น้อง มีธูปสีนะครับเนาะธูปเทียนสีประจำวันเกิดนะครับเนาะ ขามานะครับเนาะพี่น้องก็จะเป็นบรรยากาศภายในเนาะ เออ มันจะเป็นสีนะพี่น้องขามาก็จะมีเทียนเทียนประจำวันเกิดนะครับเนาะเทียนประจำวันเกิด ถวายหลวงพ่อนะครับอ่าให้อะไรบางนี้ครับพี่น้องใครอยากได้โชคได้ลาภนะครับนะพี่น้องยิบไข่ครับพี่น้องไข่ตัวเลขนะครับน้องพี่น้องไข่ตัวเลข อ่าไข่ตัวเลข กลับมาไหว้กันนะครับเด้อนะครับหลวงพ่อสัมผัสทิพย์ ฝากดวงนะครับณตรงนี้เนาะ พี่น้อง อ่ะผมพาเบิ้งโซนต่อไปครับ อ่า อ่านี่เป็นบรรยากาศนะครับภายในนะครับเนาะเดี๋ยวมีอีกมาพี่น้องมันเป็นเรือนไทยมีเป็นสามโซนนะครับเนาะสามโซน อ่าโซนนี้ครับ เป็น นี่สร้างตั้งสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับได้พี่น้องเด้อ อ่าเข้ามากันเป็นยังไงมาเบิ้ง เข้ามาทางในก็จะเป็นเออเป็นตู้ เก็บอัน หยังโอ้ของเก่าโบราณอันนี้ตะเกียง ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เออมาพี่อันนี้ก็ เป็นหม้อหม้อน้ำมนต์พี่น้องหม้อน้ำมนต์ว่าซั่นเพิ่นว่า เนาะหม้อน้ำมนต์เนาะ มาเบิ่งตามได้พี่น้องเด้อ อ่ามาครับเข้ามาทางในก็สิเป็นนี่ครับก็จะมี อ่าป้ายรายละเอียดประวัติต่างๆนะครับเนาะ อืมอันนี้ก็เป็นเสาโอ้ตะเกาดังเดิมนี่ กุมารนะครับเนาะ โอ้มาเบิ่งพี่น้องถ้วยซ้ำ ตั้งแต่นี่เลยครับเนาะเป็น เครื่องอันตั้งสมัยเก่าเลยครับพี่น้อง จะมีพระพุทธรูปนะครับเนาะเอออันนี้ก็จะมี เพิ่น นี่เป็นบรรยากาศภายในครับเพียงบรรยากาศภายในเนาะ มีเครื่อง นี่ครับโถเบญจรงค์นะครับต่างๆนะครับเนาะ มาทางใน มีให้เบิ่งหลากหลายนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เออเห็นบ่ นี่ก็จะเป็น เป็นเครื่องทองนะครับพี่น้องเนาะเออ โอ้ของเก่าแก่โบราณนะครับเนาะพี่น้อง อ่ะตามมาครับพี่น้องมามีอีกเลื่อนหนึ่งนะครับเนาะจะพาไปเบิง มีอยู่สาม สามเลื่อนนะครับพี่น้องเนาะสามห้องนะครับสามห้องเนาะครับเลื่อนไทยของเฮา ขามามีสามห้องอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายทางนี้นะครับเนาะ เออ เป็นจังใดแน่มาเบิ่งครับพี่น้องเป็นหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตามมาก็สิเป็นนี่เลยครับพี่น้องอย่างที่เห็นเลยเนาะมันนี่ก็สิมี โอ้ อ่าสังเกตป่ะครับสิมีแก้วน้ำซ่าถ้วยน้ำซ่าหลายนะครับเนาะสมัยตะกี้เขาก็สิ ย่อมกินน้ำซ่านะครับ อืม ครับนี่คือเป็นบรรยากาศ เอามาฝากพี่ฝากน้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ เออเป็นบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง อ่าไปเพื่อได้สิได้แวะมา มาเที่ยวมาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่เป็นบรรยากาศ มีฮอดอันพระสำหรับไผสีบูชาอย่างต่างๆนะครับเนาะ มีให้เลือกสรรหลายหลายนะครับเนาะ อืม จะได้กับผู้ใดว่างๆก็อย่าลืม แวะมาได้นะครับเด้อนะ เออเรือนไทยกุฏิทองนะครับเนาะ สร้างสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับอยู่ที่อัมพวานะครับเด้อพี่น้อง จะได้พอกันครับ สวัสดีครับ